สวัสดีค่ะทุกคน นี่เป็นสงกรานต์ครั้งแรกของเอมมาจากบัญชี TikTok discoverwithemma เธอดีใจและตื่นเต้นมากๆ ที่จะได้สัมผัสสงกรานต์ครั้งแรกในชีวิต ซึ่งเธอใฝ่ฝันมานานหลายปีแล้ว เอมมาดีใจถึงกับร้องกรีดออกมาเลย โดยในคลิปเอมมาบอกว่า ปีนี้สงกรานต์ครั้งแรกของฉัน แล้วเธอก็กรีดออกมา ไม่น่าเชื่อเลย เราจะไปช้อปปิ้งกัน เพราะคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับเทศกาลเล่นน้ำที่ใหญ่ที่สุด ไปกันเถอะ และเอมมาก็ไปเจอกับเอมิลี่ เอมมาทักเอมิลี่ว่านี่คุณดูเหมือนกำลังทำเคมีอยู่เลยนะ เอมิลี่เลยตะโกนไปถามเพื่อนผู้ชายอีกสองคนว่า คุณคิดว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อนๆผู้ชายเลยบอกว่าโอเคอยู่ เอมมาไปดูกระเป๋ากันน้ำสำหรับใส่ของเวลาเล่นสงกรานต์ โอ้ มันน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วมันก็ใหญ่พอด้วย จากนั้นเอมมาก็ไปดูเสื้อลายดอกไม้สำหรับเล่นสงกรานต์ฉันอยากได้ชุดสีชมพูทั้งหมดเลย ให้มันเห็นได้ชัดเจน โอ้ my god ฉันชอบตัวนี้มาก มันสวยมาก แล้วเอมมาก็ไปลองเสื้อลายดอกไม้สีชมพูส้ม ฉันก็ชอบนะ เอมิลี่ยื่นเสื้อสีชมพูตัวนี้ให้กับเอมมา ลองตัวนี้ดูสิ ฉันชอบตัวนี้ แต่มันตัวใหญ่เกินไปอ่ะ เอมิลี่เลยหยิบเสื้อลายดอกไม้สีชมพูส้ม ตัวก่อนหน้านี้ขึ้นมา ตัวนี้ดูดีนะ เอมมาลองเสื้อลายดอกไม้สีชมพูส้มอีกครั้ง โอ้ สวยงามเหลือเกิน ฉันวางกระเป๋าไว้ตรงนี้ แล้วมันก็สกปรกมากเลยอ่ะ จากนั้นทั้งคู่ก็ไปซื้อน้ำอบกับแป้งดินสอพอง เอมิลี่บอกว่าอันนี้เอาไว้ทาหน้านะ แป้งฝุ่นน่ะ เอาไว้ทาหน้า เอมมายกน้ำอบขึ้นมา liquid chalk นี้ แล้วมันมีดินสอพองอยู่ในนั้น แสดงว่าคุณต้องเอามาทาหน้า แต่ฉันก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ในขณะที่เดินออกไป เอมมาพูดขึ้นมาว่า ฉันไม่รู้จะบอกยังไง แอร์เย็นดีจัง หลังจากนั้นเอมมาก็โชว์กระเป๋าให้ดู มันน่ารักจัง แล้วก็จ่ายเงินพร้อมพูดขอบคุณค่ะ เป็นภาษาไทย แล้วพวกเขาก็ไปดูปืนฉีดน้ำกันค่ะ อันใหญ่แบบนี้ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ เอมมาโชว์ดินสอพองกับแว่นตาขึ้นมา ฉันได้ดินสอพองกับแว่นตาด้วย ซึ่งคลิปนี้เอมม่ามีแคปชั่นและอธิบายไว้ว่า สงกรานต์แรกของฉัน ฉันใฝ่ฝันถึงสงกรานต์มาหลายปีแล้ว และในปีนี้ในที่สุดฉันก็ได้สัมผัสมันเสียที ฉันตื่นเต้นมาก ถึงแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไร คุณคิดว่าฉันเตรียมตัวมาดีพอหรือยัง สงกรานต์ปีใหม่ไทย เป็นการเฉลิมฉลองการชำระล้าง การเริ่มต้นใหม่ และการเริ่มต้นใหม่แบบเต็มรูปแบบตามธรรมเนียมแล้วจะมีการส่งน้ำหอมพระพุทธรูปและมือของผู้สูงอายุอย่างเบามือ เพื่อชะล้างโชคร้ายและนำพรมาสู่ปีใหม่ที่จะมาถึง อย่างไรก็ตามก็ได้พัฒนาเป็นการเล่นน้ำกันทั้งเมืองเป็นเวลาสามวัน อย่างไรก็ตามประเพณีก็ยังคงอยู่ ฉันได้เตรียมสิ่งจำเป็นทั้งหมดไว้แล้ว กระเป๋าใส่ของกันน้ำ เสื้อลายดอกไม้สีสันสดใสสะดุดตา แว่นตา หมวก ฉันมีปืนอยู่แล้ว แต่ฉันจะหาซื้ออันที่ใหญ่กว่านี้ นั่นคือแผนของฉันในวันนี้เทศกาลนี้จัดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบหก เมษายน ใกล้เข้ามาแล้ว คุณเคยฉลองสงกรานต์มาก่อนไหม บอกฉันหน่อย ฉันจะอยู่ที่กรุงเทพตลอดการเฉลิมฉลองนะ นอกจากนี้หากคุณมีเคล็ดลับคำแนะนำใดๆ ฉันจะขอบคุณมากเลย ในวันต่อมานะคะ เอมม่าก็ออกไปหาซื้อปืนฉีดน้ำอีกค่ะ เธอบอกว่าวันนี้พวกเราจะไปหาซื้อปืนฉีดน้ำกัน พวกเราอยากได้อันใหญ่ๆเลย และฉันอยากได้สีชมพู เอมม่าถามแฟนของเธอว่า แล้วคุณล่ะอยากได้สีอะไร เขาบอกว่าอยากได้สีฟ้า นี่เป็นสงกรานต์ครั้งแรกของพวกเรา พวกเราตื่นเต้นมากๆ พวกเราตัดสินใจว่าเราอยากจะซื้อของจากคนในท้องถิ่น ฉันอยากจะซื้อสินค้าจากคนไทยในท้องถิ่นมากกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ ดังนั้นเราจะไปที่แผงขายของในตลาด และดูว่าเราจะได้อะไรบ้าง และทั้งสองก็ไปเจอปืนฉีดน้ำสีน้ำเงิน แม่ค้าบอกว่า สองร้อย โอ้ my god นั่นสีชมพู โอเค ฉันคิดว่าฉันต้องการอันนี้ สวัสดีค่ะ เท่าไหร่คะสองร้อยห้าสิบ นี่คือปืนฉีดน้ำในฝันของฉัน สวยมาก เอมม่าถามแฟนของเธอว่าคุณอยากได้สีแดงอันนั้นไหม แล้วแฟนของเธอก็ได้สีแดงไปค่ะ ส่วนแม่ค้านะคะ ก็ใจดีมากๆ ให้มงกุฎดอกไม้กับเอมม่ามาด้วยค่ะ เอมม่าบอกว่าแม่ค้าน่ารักจังเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ เอมม่าได้เขียนแคปชั่นได้ดีเลยค่ะทุกคน เธอบอกว่าสงกรานต์นี้ฉันพร้อมแล้ว นี่เป็นสงกรานต์ครั้งแรกของฉัน และฉันตื่นเต้นมาก และเธอยังบอกว่าเธอกับแฟนได้ออกเดินทางไปสำรวจแผงขายของในท้องถิ่น รอบๆอ่อนนุชเพื่อหาซื้อปืนฉีดน้ำสุดเท่เธอบอกว่าพวกเราอาจจะไปร้านค้าขนาดใหญ่หรือห้างสรรพสินค้าก็ได้ แต่พวกเราอยากสนับสนุนพ่อค้าแม่ค้าในท้องถิ่นในสงกรานต์นี้จริงๆ ฉันเลือกสีชมพูเห็นได้ชัดเลย ฉันพยายามหาอันที่ชอบเมื่อวันก่อนในสำโรง แต่หาอันที่ชอบไม่ได้เลย การซื้อของจากคนในท้องถิ่นนั้นมีความพิเศษบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงกรานต์ ซึ่งเป็นเทศกาลที่ใหญ่ที่สุด และมีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทย ไม่ใช่แค่การเล่นน้ำเท่านั้นนะ แต่ยังเกี่ยวกับชุมชน ประเพณีและความสุข การซื้อของในท้องถิ่น หมายความว่าคุณกำลังสนับสนุนผู้คน ผู้ที่ทำให้เทศกาลนี้เป็นแบบนี้ ดังนั้นหากคุณกำลังเตรียมตัวสำหรับสงกรานต์ให้ข้ามห้างสรรพสินค้าไปเลย และไปที่แผงขายของในท้องถิ่น คุณพร้อมแล้วหรือยัง ฉันไม่รู้จริงๆ ว่าจะคาดหวังอะไร หากคุณรู้จักสถานที่ดีๆที่จะไป โปรดแจ้งให้ฉันทราบด้วยนะ ในคลิปของเอมม่านะคะ มีคนเข้าไปคอมเมนต์ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเลยค่ะ แอดมินจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังนะคะ คอมเมนต์แรกค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์ อย่าลืมพักผ่อนบ้าง สงกรานต์ยังมีหลายวัน เอมม่าเข้าไปตอบกลับว่าขอบคุณมากนะคะ คุณก็เหมือนกัน ใช่แล้ว จริงมาก ฉันคิดว่ามันน่าจะตื่นเต้นมากๆ แต่ก็สนุกเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ อ่า ขอให้สนุกกับสงกรานต์ครั้งแรกนะคะ สีชมพูสวยมากค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ สงกรานต์ครั้งแรกของฉันเหมือนกัน ตื่นเต้นจัง Have fun นะ ต่อมานะคะ มีคนไทยเข้ามาคอมเมนต์ว่า จริตนางเหมาะกับสงกรานต์มาก เที่ยวให้สนุกนะครับ มีคนคอมเมนต์มาบอกเธอว่า ถนนข้าวสารช่วงสงกรานต์วุ่นวาย คนเยอะมากครับ เอมม่าเลยถามกลับคอมเมนต์นี้ว่า ฉันจะไปดีไหม ต่อมาก็มีคนเข้ามาบอกเธออีกว่า สีลมคนเยอะมาก ส่วนเจ้าของคอมเมนต์เลยมาตอบกลับว่า ถ้าอยากลองสักครั้งก็ลองไปดูครับ อาจจะไม่มีโต๊ะนั่งดื่มเบียร์ก็ได้ สีลมคนก็เยอะเหมือนกัน อีกคนก็มาบอกเธอว่า ควรไปราวๆบ่ายสองถึงบ่ายสามโมง แล้ว enjoy ไปจนถึงเที่ยงคืน เอมม่าเลยมาตอบกลับว่า ฮ่าฮ่า oh my god ฉันนึกภาพออกเลยว่ามันยุ่งขนาดไหน ขอบคุณมากช่วยได้เยอะเลย มีคนไทยเข้ามาคอมเมนต์ว่า เที่ยวให้สนุกและดูแลตัวเองกันด้วยค่ะ คนไทยเยอะ ต่างด้าวก็เยอะค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ คุณดูสวยมากในชุดสงกรานต์ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เตรียมซองกันน้ำไว้ให้ดีสำหรับป้องกันโทรศัพท์หรือเงินของคุณไม่ให้เปียก คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันอยู่เมืองไทยมาหกปีแล้ว สงกรานต์สนุกสุดๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ สนุกไปกับมัน เคสโทรศัพท์กันน้ำเป็นสิ่งสำคัญนะ เอมม่าเข้ามาตอบกลับว่า ขอบคุณค่ะ ฉันมีอยู่อันนึง จะนำไปด้วยแน่นอน คนต่อมาเข้ามาเตือนว่า โปรดระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าและข้าวของเครื่องใช้ของคุณ โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือ เพราะคนร้ายอาจแอบซ่อนตัวอยู่ในฝูงชนเพื่อขโมยเงินของคุณ คอมเมนต์ต่อมานะคะ วันที่ สิบสามถึงสิบห้า มาเล่นแถวสีลมได้นะครับ เขาปิดถนนให้เล่นได้ ช่วงกลางคืนไปแถวข้าวสารหรือสนามหลวงครับ เอมม่าเลยเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า ขอบคุณมากๆค่ะ ช่วยได้มากเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ น้ำสกปรก ฉันมีผื่นผิวหนัง มีจุดขึ้นที่ข้อเท้า ถ้าเป็นเช่นนั้น ให้ซื้อยาผงขวดสีแดงที่ขายที่นี่ ถามแพทย์ดู ได้ผลทันที ใส่เสื้อผ้าเก่าๆไปนะ เพราะจะพัง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ การสวมรองเท้าแตะจะทำให้คุณสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น คอมเมนต์ต่อมานะคะ ดินสอพองเป็นพิธีขอพรและเสริมสิริมงคล ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากดินสอพองที่พระสงฆ์ใช้อวยพร ขอให้สงกรานต์นี้มีความสุขนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ มีคนไทยเข้ามาบอกว่า ขอให้สนุกกับวันสงกรานต์นะครับ ระวังอุบัติเหตุด้วยครับ สวัสดีปีใหม่ครับ มีชาวต่างชาติเข้ามาถามว่า สงกรานต์นี้เพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะ ฉันอยู่ที่นี่เหมือนกัน แต่ยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะฉลองที่ไหน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ผมอยู่ไทยเหมือนกัน ผมเห็นคุณด้วย คุณสวยมาก คนต่อมาคอมเมนต์ว่า อยากเล่นบ้าง ปีนี้พลาดอดเล่น แต่ปี สองพันยี่สิบหก จะไม่พลาดแน่ แต่ลอยกระทงปีนี้ฉันไม่พลาดแน่ๆ มีชาวต่างชาติเข้ามาถามว่า คุณไปช็อปที่ไหนหรอ เอมม่าเข้ามาตอบกลับว่า Imperial World สำโรง คอมเมนต์สุดท้ายนะคะ มีคนไทยเข้ามาคอมเมนต์ว่า สงครามน้ำกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ทุกคนพร้อมกันหรือยัง สำหรับสงกรานต์เป็นสิ่งที่เอมม่าและแฟนของเธอฝันมานานหลายปีแล้วว่าอยากจะมีโอกาสมาสัมผัส ในโลกโซเชียล แอดมินก็ยังเห็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติหลายๆคนเลยนะคะ ที่เขาบอกว่าสงกรานต์เป็นสิ่งที่ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาสัมผัสให้ได้ ในครั้งต่อไป แอดมินจะมานำเสนอเรื่องอะไรบ้าง ทุกคนสามารถกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ